จากคลิปที่มี เอฟ ซี มาเยี่ยมยามบ้านทิพย์ครั้งล่าสุดก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ เอฟ ซี ได้ถามว่าบ้านน้องทิพย์โหโคกบ่อายคนบ่คำตอบสั้นๆก็คืออายอยู่เด้อพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ในคลิปนี้ทิพย์ก็ยังอยู่บ้านยังบ่ทันได้เดินทางไปทางใดเถื่อเด้อเห็นมีหลายคนส่งมาถามว่าน้องทิพย์ได้เดินทางไปสาละวันหรือว่าเดินทางไปไต้หรือยังคือว่ามีแผนสิเดินทางต่อคำตอบก็คือยังเพราะว่าทิพย์หันยังรอฟังติดตามข่าวน้ำท่วมบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหลายคนที่เจอวิกฤตในตอนนี้ทิพย์ก็มีความเป็นห่วงแต่ว่าที่ผ่านหาก็ไปหลวงพระบางมาคันสิไปตอนนี้อีกก็เกรงใจ เอฟ ซี เนาะแล้วก็กำลังตัวเองก็บ่ไหวหั้นนะพี่น้องซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็เลยรอฟังข่าวติดตามข่าวอยู่บ้านและอีกอย่างก็ย้านน้ำหันมาฮอดบ้านทิพย์เพราะว่าปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบหันตอนนั้นก็ได้มีสภาพน้ำท่วมบ้านทิพย์เนื่องจากการปล่อยเขื่อนซึ่งบ่ฮู้ว่าปีนี้สิสภาพเป็นจั่งใดแต่ว่าฝนตกทุกมื้อเลยอยู่บ้านทิพย์ตอนกลางคืนแล้วก็ตกตอนเช้ามาแล้วก็หยุดหั้นนะพี่น้องก็เลยรอฟังข่าวเบิ่งแล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็ได้อยู่บ้านทิพย์ก็เลยรู้สึกว่าคันแข้วกับเวียกที่ทิพย์ก็คิดอยากเฮ็ดมาโดนแล้วพี่น้องก็บอกน้องนุ่งแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ของเขาเนาะซึ่งถ้าแม่นทิพย์อยากเฮ็ดก็ทิพย์ก็ต้องเฮ็ดเองหั้นนะคือเวลาที่ทิพย์จะเฮ็ดกินให้น้องไปเอาผักอีตู่ไปเอาหัวสิไคนู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่าอยู่สวนหรือว่าอยู่ใกล้หม้อทิพย์ก็เลยรู้สึกว่าสิมาแปลงซานเพราะว่าสมัยก่อนนี่แม่นเรือนซานบ้านช่องของทิพย์น่ะบ่ได้อึดแนวอยู่แนวกินได้ผักหญ้าสีซ้อมปลาอิหยังก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่าพ่อแม่ทิพย์ก็เป็นคนดูมันเฮ็ดสวนมาแต่น้อยผักอิหยังทุกอย่างนี่บ่เคยได้ซื้อเด้พี่น้องแต่ว่าใหญ่มานี่แหละต่างคนต่างมีภาระมีหน้าที่หยังก็ปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ค่อยได้ครบถ้วนหรือว่าสมบูรณ์คือแต่ก่อนหั้นนะทิพย์ก็เลยว่าคิดว่าจะยกสวนครัวมาไว้ที่เรือนครัวนี่แหละพี่น้องไว้ในซานนี่ทิพย์ก็เลยว่าสิมาแปลงซานแล้วก็สิมาอนามัยพร้อมเพราะว่าก็รกคือที่ เอฟ ซี ว่าหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าทิพย์ก็เดินทางตลอดก็บอกอยู่น้องนุ่งเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าน้องๆเขาก็ลายมือแล้วก็กวาดจูดอยู่แต่ว่ามันก็รกคือเก่าเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็บ่ได้มีบ่อนถิ้มขี้เหงื่อเว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องแต่ก่อนน่ะทิพย์ซื้อถังขี้เหงื่อที่สานเอามาแป๊บเดียวนึงก็ขาดกะเพนะแล้วทิพย์ก็เลยว่าสิแบบตอกไม้แล้วก็เอาตะนางมาใส่แต่ว่าทิพย์ก็เดินทางตลอดบ่ได้เฮ็ดเนาะบอกน้องๆเขาเฮ็ดอยู่แต่ว่าเขาก็บ่ได้ใส่ใจเฮ็ดดอกพี่น้องเขาก็เฮ็ดเวียกของเขาทำมาหากินอิหยังต่างๆของเขาหั้นเขาก็บ่ได้ขี้คร้านเด้พี่น้องเขาก็มีเวียกมีงานของเขาหั้นนะเรื่องแนวนี้หั้นเขาก็บ่ได้ใส่ใจเบิ่งก็อยู่ตามภาษาบ้านนอกแต่ว่าที่ผ่านผู้ไปในเมืองผู้ไปหั้นมานี่บ่อนเห็นความศิวิไลซ์ต่างๆทิพย์ก็อยากให้มันเป็นระบบระเบียบแต่ว่าเนื่องด้วยว่าทิพย์คนเดียวเนาะหลายคนถ้าบ่เฮ็ดนำกันหรือว่าบ่สามัคคีกันเฮ็ดมันก็บ่สะอาดงามตาแหละพี่น้องทิพย์ก็เลยว่าได้ซื้อถังขี้เหงื่อมาหั้นแล้วแล้วก็เก็บแล้วก็สอนให้เด็กๆเขาก็ถิ้มใส่ถังได้บัดนี้แต่ว่าขี้เหงื่อที่มีอยู่ก่อนนี่ก็สิได้มาเก็บมากวนแหละพี่น้องก็ได้อยู่บ้านก็เฮ็ดเวียกตัวนี้นำคันแข้วอยู่พี่น้องอยากออกไปถ่ายคลิปแต่ว่าคันแข้วนำเวียกตัวนี้ก็เลยมาเฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วก็คิดว่าคือสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกมื้อนี้แต่ว่าถ่ายเก็บไว้ดีกว่าเผื่อได้ใช้สุดท้ายทิพย์ก็เลยว่ามานั่งอัดคลิปลงไว้ดีกว่า <laughs> จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะพี่น้อง หลายคนก็มีความเป็นห่วงเนาะ เห็นแบบขี้เหงื่อมันหกอิหยังหั้นนะ ทิพย์ก็อายคือกันเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็จักสิว่าจั่งใดละ ค่อยๆเบิ่งไปนำกันเนาะ จั่งใดก็อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง อยู่ตามภาษาบ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ในคลิปที่ทิพย์เอาข้าวไปส่งแม่ที่ไปกินข้าวกับแม่อยู่แคมป์ห้วยเนาะ เอฟ ซี ว่าบ่แม่นน้องทิพย์ก็คือแบบว่าหลายคนเห็นทิพย์ในสไตล์ของการเดินทางแล้วก็ไปเฮ็ดกิจกรรมโน่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าที่จริงช่องทิพย์นี่เริ่มมาจากการเฮ็ดวิถีชีวิตเด้อพี่น้อง ทิพย์น่ะมีความสุขหรือว่ามีความมักฮักในทุกคลิปหรือว่าทุกสไตล์ที่ทิพย์เฮ็ดคลิป เพราะว่าทิพย์บอกตลอดว่าทิพย์น่ะเฮ็ดคลิปตามความมัก ถ้าคลิปแบบใดทิพย์บ่มักนะทิพย์ก็จะบ่เฮ็ด อย่างเช่นดราม่าเรื่องลาวกับไทยหรือว่าอื่นๆเกาะกระแสโน่นนี่นั่นอิหยังกันนะ คือทิพย์บ่มักเนาะ ทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแนวนั้น แต่ว่าทุกคลิปที่ทิพย์เฮ็ดนี่เป็นคลิปที่ทิพย์มัก โดยเฉพาะคือการเดินทางที่เห็นเดินทางนี่ ถ้าคนบ่มักเดินทางนะเดินทางบ่ได้หลายเด้พี่น้อง ก็สิเบื่อก็สิเมื่อย แต่ว่าทิพย์มีความสุขกับการเดินทางที่ว่าได้ไปเห็นสถานที่แปลกใหม่ บ่อนนั้นบ่อนนี้อื่นๆ ได้เรียนรู้หลายอย่างเนาะพี่น้องในระหว่างการเดินทาง แล้วก็ได้พบปะผู้คน คือวิถีชีวิตนี่ก็เป็นอีกอย่างที่ทิพย์ก็มักเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นชีวิต เป็นความสุข เป็นความสบายใจ และก็เป็นคลิปที่ถ่ายง่ายที่สุดแล้วในบรรดาการเฮ็ด YouTube แล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดแล้วพี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนนะทิพย์ก็ได้เริ่มจากวิถีชีวิตมานี่เนาะ หลายคนที่ว่าติดตามใหม่หรือว่าติดตามหลังๆมานี่ก็อาจจะบ่ได้เห็นตอนที่ทิพย์ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตหั้นนะพี่น้อง
อ้าวสิมาหลอดเขาในนี้ยังพี่ออกไปทางพี่ก็ได้เออเจียนยกกันนี่ออกโอ้ยความคิดเด็กหน่อยเลยมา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 เอออะบิ๊กเออโอ้ย
คือทิพย์นี่เป็นได้หมดทุกอย่างเด้พี่น้อง บ่ว่าจะเดินทางอยู่บ้านเฮ็ดกิจกรรมขึ้นเขาลงห้วยโน่นนี่นั่นพบปะผู้คนเฮ็ดกิจกรรมต่างๆแม่นเฮ็ดได้เบิดเป็นได้เบิด ยกเว้นอย่างเดียวที่เป็นบ่ได้ รู้บ่เป็นหยังพี่น้อง เป็นนักร้องบ่ได้อีหลี <laughs> เพลงที่ครูสมางแล้วก็พี่ชายทิพย์แต่งให้ยังร้องบ่ได้เท่าทุกมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าก็พยายามที่จะติดต่อนักมิกเพลงเก่งๆเพื่อที่จะมามิกเพลงให้ทิพย์อยู่ ทิพย์จะร้องให้มันได้สักหนึ่งหรือว่าสองเพลงที่เป็นเพลงประจำช่องที่เป็นเสียงของเจ้าของหั้นนะพี่น้อง ยังบ่ยอมแพ้แต่ว่าก็ยังหาครูมิกเพลงบ่เจอนั่นเองพี่น้อง เพราะว่าทิพย์หาเห็นครูเขาเจ้ามิกเพลงสะพอนหั้นนะ สะพอนฮ้องแล้วเขาเจ้าไปมิกหั้นก็ยังม่วน ทิพย์ก็เชื่อว่าเสียงทิพย์ก็ต้องมิกได้ละกัน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ยังตามหาหรือว่ายังติดต่อหาครูเพลงคนนั้นบ่ทันได้เทื่อ ตามเจอแล้วแต่ว่าติดต่อเพิ่นยังบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ก็รอท่าไปก่อนเด้อสำหรับ เอฟ ซี มาต่อเรื่องซานเราดีกว่า ซานเนาะบ้านทิพย์เอิ้นซานเด้อพี่น้อง เรือนครัวที่มีซานออกมาจั่งซี้นะ ซึ่งบ่ได้มันเป็นปล่องเป็นรูเป็นจั่งใดย้านถ้วยบ่วงตกนะทิพย์ก็แปรงเบิด แปรงมาได้คาบหนึ่งเนาะ ประมาณสี่ชั่วโมงบ่ สามสี่ชั่วโมงทิพย์ก็รู้สึกเมื่อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ซานเราก็แปรงเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยทิพย์ก็นอนพักผ่อนเอาแรง ตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงมาแล้วทิพย์ก็เลยมากวาดขี้เหงื่อพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่มีถังขี้เหงื่อเด็กน้อยก็ถิ้มขี้เหงื่อชะชายรวมทั้งผู้เฒ่าผู้ใหญ่เรานี่แหละพี่น้อง หลายมื้อรู้สึกว่ามันรกแล้วก็จะกวาดจูด ตอนนี้ก็แม่ทิพย์ก็มาแต่ตลาดแล้วก็ต้องมีของฝากหลานๆนะพี่น้อง หลานหุ่มพึกยามแลงมา
ขี้เหงื่อทิ่มใส่ถังเด้อ
ถ้ามันรกแล้วก็คนอยู่เรือนนี่เพิ่นก็จะกวาดแล้วก็จะจูด เทิงทิพย์บ่อยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่ทิพย์ก็มากวาดคือกัน ยามแลงแล้วเลาก็สิกวาดขี้เหงื่อแนวนี้แหละพี่น้อง แต่ก็บ่ได้กวาดทุกมื้อดอก สำหรับอันนี้ทิพย์ก็สิเฮ็ดคอกสำหรับถิ้มขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อก็คือเป็นประเภทใบไม้หรือว่าประเภทที่ว่าย่อยสลายได้หั้นนะก็จะมาถิ้มใส่นี้ ส่วนแม่ทิพย์หลังจากที่กวาดขี้เหงื่อเรียบร้อยแล้วเลาก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวต่อ ยามแลงแลงมาเนาะเลาก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวจั่งซี้แหละพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆตอนที่ทิพย์กวาดใบไม้ที่ว่าหล่นลงหั้นนะไปจูด เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าน้องทิพย์บ่ต้องจูดใบไม้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปเพิ่นก็แนะนำให้ทิพย์เฮ็ดเกษตร ตอนนั้นเพิ่นก็แนะนำเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะ ก็เลยให้ลองให้ทีมงานลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ใจเฮ็ดปานใด หลังจากที่ไปศึกษาดูงานอยู่ทางฝั่งไทย โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะเกษตรไม้ใบหญ้า ถ้าเพิ่นบ่เอาไปใส่โคนต้นไม้เนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดปุ๋ยหมัก ทิพย์ก็เลยจะหันมาให้ความสำคัญ น้องชายทิพย์หลังจากที่แล้วเวียกอยู่สวนเพิ่นก็นำจักรตัดหญ้ามาตัดหญ้าอยู่คันนาให้งัวต่อ สำหรับทิพย์ตอนนี้ก็สิมาเก็บถุงพลาสติกที่อยู่ปลายซานออกให้เบิดพี่น้อง เพราะว่าเกิดการสะสมเป็นเวลาโดนนานเฮ็ดให้น้ำไหลบ่สะดวก เฮ็ดให้มีกลิ่นเหม็น แต่ก่อนนี้น้ำตกลงมาแล้วก็ไหลไปหรือบ่ก็ซึมลงดินแล้วก็แล้ว แต่ว่าหลังๆมาเกิดการสะสมจากถุงพลาสติกที่ว่าถิ้มชะชายลงมาเฮ็ดให้มันการหมักหมมกัน ก็เลยว่าสิมาเก็บออก ว่าสิให้เด็กน้อยมาช่วยแต่ว่ามันก็เปื้อนเนาะก็บ่ให้เด็กน้อยมาพี่น้อง พู้นละทางหน้าพู้นจั่งสิเอาเด็กน้อยมาช่วยเก็บขี้เหงื่อ ซึ่งหลายคนว่าบ้านรกบ่อายคนบ่ก็อายหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ทิพย์ก็โดนๆได้อยู่บ้าน นิดเดียวแล้วก็ได้เดินทางต่อหรือว่าหลายรอบแล้วที่ทิพย์กลับมาเรือนแล้วก็ได้นอนเรือนสองคืนสามคืนแล้วก็เดินทางต่อ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าอยู่บ้านทิพย์นี่ก็ฝนตกทุกคืนเลย เช้ามาแล้วก็เซา แลงมาแล้วก็ตกหั้นนะทิพย์ก็ย้านน้ำท่วมบ้านพี่น้องก็รอฟังข่าวเบิ่งก่อนถ้าว่าพายุสงบแล้วก็ฝนบ่ตกแล้วทิพย์ก็สิเดินทางต่อ เพราะว่านัดกับเอื้อยคนหนึ่งอยู่ทางภาคใต้เนาะสิไปเบิ่งสวนเกษตรของเพิ่นหั้นนะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงหนึ่ง น้องชายก็คันบ่ค่ำแล้วก็บ่เซาเดะ ครอบครัวทิพย์เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ส่วนแม่ทิพย์ตอนนี้ก็ดังไฟให้งัวยามแลง อันนี้เป็นบรรยากาศแลงเดียวของบ้านทิพย์ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง <laughs> เช้ามาแล้วป๊า ทิพย์นอนตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆพี่น้องเมื่อคืนนี้เพลียแรง <laughs> ที่จริงคลิปนี้ทิพย์ว่าสิบ่เอาลงซะนะ ทิพย์ก็เลยบ่ได้ตัดแล้วก็บ่ได้เอาลงเนาะมื้อวานนี้ก็เลยนอนเลย แต่ว่ารู้สึกเสียดายคลิป <laughs> เพราะว่ามันเป็นการบันทึกกิจกรรมที่ทิพย์เฮ็ดเนาะ ก็เลยว่าอ่ะถ่ายต่อดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาเช้าพี่น้อง ที่ที่เว้าตื่นเช้ามาแล้วฝนจะตกทุกมื้อเลยเนาะนี่เห็นบ่ไปไสบ่ได้เลยค่ะบรรยากาศตอนเช้านะพี่น้องบ่ทันได้เมี้ยนหมดเนาะขี้เหงื่อนี่อันนี้ก็ขี้เหงื่อแบบว่าเขาเจ้าตัดมาให้งัวกินนะพี่น้องใบไผ่ตัดใบไผ่มาให้งัวทางนี้แม่นแป้นแน่แหละเพราะว่าที่เพิ่นกวาดเมื่อก่อนแล้วก็เอาไปกองไว้พู้นขี้เหงื่อนั่นบ่ได้ถิ้มเนาะที่ว่าเป็นใบไผ่อิหยังต่างๆนี่แหละที่เก็บไปจากแถวนี้เอาไปกองไว้อยู่พู้นแล้วก็แถวนี้ก็สิได้เอาออกเนาะไม้อิหยังต่างๆยกยกเว้นไม้ใหญ่คือสิหามบ่ได้แล้วก็มื้อวานนี้ทิพย์ก็ได้ย้ายไม้ห้องนั้นแต่ก่อนน่ะสิกองไม้ไว้หั้นนะพี่น้องกองไม้ไว้แล้วเฮ็ดให้รถหั้นเข้าบ่ได้เนาะรถวีโก้หั้นนะรถที่ก็ได้จอดตากฝนตากแดดไว้แถวนี้ก็เลยรู้สึกอีต้นรถเมื่อวานนี้ก็ได้ไปกึงไม้แต่หั้นออกไปไว้อยู่ทางพู้นเพื่อที่จะเอารถเข้าจอดไว้ได้หั้นนะพี่น้องแล้วก็ทิพย์ก็หน้ามืดสามเทื่อ <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกหนักแต่โดนแล้วก็เลยน่าจะแบบว่ามันแพ้สุขภาพหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะประมาณนี้ฝนตกเบิดพู้นนี่เบิ่งดูน้องเขยหั้นตอนนี้แม่นบดกล้วยเนาะบดกล้วยที่จะมาต้มให้หมูหั้นล่ะพี่น้องคือไฟอยู่เรือนทิพย์นี่มันบ่พอเดะเวลาที่เขาเจ้าบดหั้นน่ะไฟจะตกเนาะเดี๋ยวให้น้องเขยเพิ่นเอาเข้าเครื่องนี่แล้วทิพย์จะให้เบิ่งไฟเห็นบ่พี่น้องไฟมันจะวูบๆๆๆไฟมันบ่พอนะจะเป็นแบบนี้แหละปานทิพย์เลยใช้แอร์บ่ได้แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ที่ว่าบ้านน้องทิพย์เนื้อที่กว้างกว้างแต่ว่าคือเฮ็ดเกษตรแต่น้อยเดียวเนาะแต่ก่อนน่ะทิพย์เคยเฮ็ดเกษตรเต็มหมดเลยพี่น้องทั้งหลังบ้านน่ะเต็มหมดแต่ละบ่อนคือได้ปลูกเบิดบ่ปลูกหญ้าก็ปลูกต้นไม้ใบหญ้าเนาะซึ่งทิพย์ก็ลงทุนบ่ต่ำกว่าแสนบาทแล้วพี่น้องน่าจะฮอดสองแสนมั้งเพราะว่าซื้อต้นไม้มาแต่ก่อนน่ะซื้อทีละสองสามพันสี่พันห้าพันเอามาปลูกซื้อทยอยมาเอามาปลูกแต่เนื่องด้วยว่าบ่ได้วางแผนสำหรับระบบน้ำคือแต่ก่อนน่ะเฮ็ดกิจกรรมหลายหลายเนาะก็ช่วงหนึ่งได้มาเฮ็ดสวนแล้วก็ไปเฮ็ดกิจกรรมพอไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็บ่ได้มีเวลามาเบิ่งสวนเนาะให้อั่นทีมงานเบิ่งแต่กี้ทั้งเลี้ยงกบเลี้ยงหยังแหน่แต่ว่าเขาเจ้าก็เบิ่งบ่รอดเฮ็ดให้ต้นไม้ของทิพย์น่ะตายเบิดลงทุนบ่แม่นน้อยเดะพี่น้องหอบนั่นเต็มเบิดถ้าแม่นหลายคนที่ได้ติดตามทิพย์มาตั้งแต่ตอนทิพย์ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ๆแล้วแม่นสิได้เห็นว่าแต่ก่อนมาน่ะทิพย์เฮ็ดหยังแหน่เนาะต้นไม้อิหยังน่ะทิพย์ปลูกบักหลายๆหนึ่งหญ้าอิหยังก็ปลูก เลี้ยงหลายอย่างมาเนาะแต่ว่าก็ไปบ่รอดเนื่องเนื่องด้วยแบบทิพย์บ่ได้เฮ็ด ชื่อว่าบ่ได้เฮ็ดจริงจังก็ก็ว่าได้เนาะ คือตั้งใจเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าความสามารถในการดูแลรักษาแม่นมันบ่ทั่วถึงเพราะว่าทิพย์หั้นเฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่นผ่านมาเนาะที่ เอฟ ซี หลายคนได้เห็นน่ะจนจื่อว่าบุคลิกภาพของทิพย์หรือว่าสไตล์ของทิพย์ไปจั่งซั้นแต่ที่จริงอะ ทิพย์เฮ็ดหยังก็ได้หมดเด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าแบบมันเฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันก็คือ มันจะบ่สมบูรณ์หั้นนะ ก็ มีความพยายามที่จะฟื้นฟูขึ้นใหม่อยู่แต่ก็หลังจากที่สวนมันบ่ประสบความสำเร็จแล้วก็ในบ่อหนึ่งหั้นนะมันจะมีแบบหินอิหยังหลายเนาะ ก็คิดว่ามันบ่งามก็ญ้อนหินนั่นแหละพี่น้อง คือสิบ่เหมาะสมในการปลูกคือสิเหมาะสมกับการเฮ็ดฟาร์มหมูหรือว่าอื่นๆแต่ว่าหลังจากที่ไปเบิ่งสวนฮักสกลนครมาแล้วป๊า สวนเพิ่นมีแต่หมากหินเพิ่นยังปลูกได้แล้วก็อยู่สวนพินาศเนาะที่ว่าไปเบิ่งอยู่อุดรบ่ตอนนั้น อยู่บ้านใดจั่งก็บ่จื่อตอนนั้นสวนเพิ่นก็มีตั้งแต่ หมากหินเดะแต่เพิ่นปลูกมันปลูกหยังก็ยังงามปลูกต้นไม้ได้เนาะทิพย์ก็ เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ปลูกอยู่ไสก็ได้ขอแค่มันมีฝุ่นหรือว่ามีอาหารที่ให้พืชกินก็คือว่าได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีน้ำเลี้ยงให้เพียงพอนั่นเองพี่น้อง อืมประมาณนั้นเนาะ เบิ่งสภาพตอนนี้ สิได้ไปกู้ ผ้าให้แม่กัน เพิ่นเอาพรมมาตากไว้ในนี่ฝนตกก็ยังเอามาตากไว้ในนี่มันก็เปียก มื้อนี้อีแม่เพิ่นไปตลาดเดะเพิ่นบ่ได้ไปหาปลาแต่ละมื้อไปหาปลา แต่ตอนนี้ฝนยังตกน้ำก็คือสิยังหลายอยู่พี่น้อง จักหน่อยถ้าแม่นน้ำห้วยนี่เห็นมาแล้วแม่ทิพย์ก็ได้นี่แหละทิพย์จึงมีความเป็นห่วงทางบ้านเนาะย้านน้ำท่วมเพราะว่าในช่วงที่ทิพย์อยู่ vientiane น่ะฝนก็ตกแบบนี้บางทีหั้นตกรินรินทุกมื้อเลยนะพี่น้องตอนทิพย์บ่อยู่ ทิพย์ย้านแบบน้ำท่วมแล้วสิมาบ้านบ่ได้ แต่ว่าปีที่มันน้ำท่วมหลายหั้นมันก็บ่ท่วมฮอดฮอดพี้ดอกยังอีกนิดหนึ่งจั่งสิท่วม แต่ถ้าแบบน้ำฝนตกเรื่อยๆเนาะก็ ย้านคือกัน ตอนนี้หลายคนเพิ่นก็เตรียมตัวเนาะโดยเฉพาะก็คืออยู่แถวแคมแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำคอง ปีนี้ได้รับผลกระทบหลายเนาะพี่น้องทั้งจากจีนลงมาทั้งจากเวียดนามทั้งจากพม่า ทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวลาวนี่ก็ตั้งแต่เหนือลงมาก็มีหลวงน้ำทาหลวงพระบางเนาะ ตอนนี้ก็ฮอด vientiane เห็นข่าวว่าสิมาฮอด ท่าแขก ถ้ามาฮอดท่าแขกนี่บ้านทิพย์ก็อยู่บ่ไกลทิพย์ก็ย้านน้ำมันสิโยกกันขึ้นมานะพี่น้อง ย้านออกจากบ้านไปแล้วน้ำท่วมนี่ จักสิจั่งใด ก็เลยรอฟังข่าวก่อน ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ <laughs> มีความเป็นห่วงบางคนบ่เห็นลงคลิปแล้วเพิ่นก็สิโทรมาถามอิหยังหั้นนะก็บ่ได้เป็นหยังทิพย์สบายดีพี่น้องแต่ว่าก็ มื้อวานนี้เพลียแรงเพราะว่าทิพย์บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักมาโดนแล้วก็ไปเฮ็ดนี่ก็เจ็บเจ็บสะโพกมาแหน่ ปวดแล้วก็เจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บเบิดสองข้างเลย <laughs> นะด้นๆได้มาเฮ็ดจั่งซี้นะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทิพย์บ่ได้ไปไสแล้วก็ บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ออกไปนอก <laughs> เฮ็ดเวียกอยู่บ้านนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่นะสวัสดีพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี